กับผู้ป่วยผู้ ฮะก็ขอ เอ๊ะ เปิดมายัง เปิดแล้ว ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเป็นผมครับ Ren Prieu นะ ซึ่งนะครับวันนี้ครับ ผมจะลองเปลี่ยนแบบวิธีเปิดแบบเปิดคลิปหน่อยอ่ะมา ไหนหนึ่งสองสาม กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไม่ได้ไม่ได้กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมครับ Ren Prieu นะ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมมารีวิวแมปนะครับ ซึ่งแมปนี้ก็ชื่อว่าทุ่งนาซิตี้ Beta นะครับ Beta นะครับ ซึ่งตอนนี้แมปนะครับยังเป็นรุ่น Beta นะครับยังมีอะไรไม่มากครับ ก็อาจจะผิดหวังนะแต่ว่าผมก็ชอบนะผมชอบ แต่แบบผมรู้สึกหน้าจอโล่งๆไปนะ สิ่งแรกผมเข้ามาเลยเนี่ยผมเห็นเลย ผมรู้สึกหน้าจอมันโล่งไปครับ น่าจะมี UI อะไรสักหน่อยแถวๆนี้ครับเฮ้ยตรงนี้จะเป็นช่องแชทใช่ป่ะประมาณแถวๆนี้ก็ได้ แต่ไม่ให้ใหญ่ไปไม่เล็กไป แต่ไม่ให้ใหญ่ไปนะครับไม่งั้นจะบังนะ มันจะบังจอนะครับ ไม่งั้นมันจะบังแบบจอนะครับเลอะเทอะเกะกะนะครับแบบปิดได้ครับปิดแบบสมมุติอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ปิดกดเปิดปิดได้ครับเป็น UI ซื้อของพวกนี้เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อัปเดตมาใหม่ไม่เคยเห็น มันคืออะไรไม่รู้ครับ จะมีท่าเต้นนะเป็นแบบ roleplay นะครับทุ่งนาซิตี้มีอันนี้ครับ robot อันล่างๆจะกดยังไม่ได้นะครับ ใช่ไหมหรือเขาแก้แล้วกดได้แล้ว ใช่ครับด้านล่างยังกดไม่ได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากให้ทำมาเลยเนี่ยคือระบบเงินครับไม่ใช่ระบบเงินระบบดูเงินครับคือแบบ ผมต้องกดอย่างเงี้ย ซึ่งถ้ามีคนเล่นเยอะคิดเอา มันจะยาว ซึ่งมันจะบังหน้าจอครับผมอยากให้แบบเป็นเงินขึ้นมาตรงนี้มุมซ้ายล่าง มุมขวาล่างอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับเป็นแบบเงินว่าเรามีเงินเท่าไหร่นะ โอเค มาต่อกันเถอะครับ ฝั่งซ้ายนะจะเป็นป่าครับฝั่งขวาเป็นภูเขาเล็กไปภูเขากันดีกว่า ตอนนี้ครับเนี่ยผมต้องมากดเงินตลอดเลย มีเงิน2,900นะครับ เงินจะเด้งมาทุกๆ ไม่น่าจะประมาณ1วิครับ เด้ง1ครั้งมั้ง เงินจะเด้งทีละ2นะครับ เนี่ยครับจะเป็นร้านค้า ร้านค้าจะเป็นร้านค้าเล็กๆครับ อยู่ตรงนี้ เดินตามทางได้เลย จะมีกล่องเพลงครับ แล้วก็เป็นตุ๊กตาหมี4,000ครับ ซึ่งผมไม่ซื้อนะครับ ตังค์ไม่มี ซึ่งก็จะมีที่ฟาร์มเงินครับ หลายรูปแบบ กล่องเพลงก็จะเปิดเพลงได้ครับ ซึ่งผมไม่เปิดครับ เพราะมันลิขสิทธิ์ โอเคครับ มาเราจะไปที่ป่าครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นป่านะ ฝั่งขวานี่จะเป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาอยู่นู้น เอาไว้ฟาร์มเงินครับ โอเค เรามาต่อกัน เราจะต้องเดินมาแถวนี้เป็นป่า ป่ามันแบบ ไม่ค่อยเหมือนป่านะ ป่ามีต้นไม้น้อยหน่อย ตอนนี้จะเป็นสะพานนะครับ แมปสวยนะผมว่า แต่ต้องแก้อะไรอีกหน่อยนะ รู้สึกแบบตังหงิดตังหงิดขัดๆอะ เนี่ยเป็นป่า ใช่ มันมีถ้ำด้วยนะครับ ต้องว่ายน้ำหานะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปเช็คไปดูมันครับว่ามันอยู่ตรงไหน เรามาหา นี่ไงมาหาพร้อมกันครับ น้ำไม่ลึกนะ ไม่ลึกนะ ไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำครับ น้ำไม่ลึก มันจะมีแค่บางจุดนะครับที่น้ำมันลึก น้ำมันจะลึกกว่าปกติบางจุดนะครับ จนเราต้องว่ายนะ แถวๆนี้ลึกกว่าไหม ไม่ครับ โอเค มันจะมีตรงขอบๆครับที่เรียกว่า ช่างมันครับ มาครับ ตรงนี้จะเป็นถ้ำแบบผีเสื้อนะครับ ถ้ำผีเสื้อ ถ้ำนกครับ เป็นเรืองแสงนะ เป็นงานครับ เก็บเป็นไข่นกครับ นี่ผมเห็นครั้งแรกนี่ผมนึกว่ารังนกนะ แบบเก็บรังนกอะ ใช้เวลาแบบไม่นานนะครับ ไม่นานมาก ผมชอบหน้า UI นะครับ เวลาแบบหน้าเวลาได้เงินนะครับ หรือเข้าเกมอะ ผมชอบนะ มันเหมือนแบบ ยังไง เป็นเกมอะที่ไม่ใช่ Roblox เนี่ย อุ้ย ได้ 150 เฮ้ย คุ้มอยู่นะ ผมว่าคุ้มอยู่นะ แต่ผมรู้สึกว่าแบบฟาร์มตรงแบบฟาร์มเกี่ยวข้าวเร็วกว่านะครับ ได้เงินทีละ 25 แต่ว่าเร็วนะ ได้ทีละ 150 ครับ มีไก่ด้วย อ๋อ มันคือไข่ไก่เว้ยท่านผู้ชม โอ้ ผมนึกว่าไข่แบบพวกนกพวกนี้ไม่ใช่ไข่ไก่ โอเค เนี่ยครับ แต่มันก็จะบินมารบกวนเราตอนเก็บของได้นะครับ ก็ระวังกันด้วยนะ มันจะบินมาแล้วเราต้องเริ่มใหม่หมดเลยครับ บลูนเก็บได้ไหมเนี่ย สวยๆเลยเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหม โอเค ไม่น่าได้หรอก นะ มันเป็นคริสตัลอะ มันจะมีจุดฟาร์มนะครับ จุดฟาร์มแต่ละจุดนะ โอเค เราไปสู่จุดฟาร์มต่อไปเลยครับ Let's go โอเคครับ ก็จุดฟาร์มต่อไปนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ ใกล้ๆแบบตรงร้านค้านะครับ ซึ่งผมเดินดู map มาเนี่ย map นี่แบบ โอ้โห ผมบอกได้เลยว่ามีพระพุทธรูปเยอะมากครับ หลายองค์เลยนะครับ นี่ เยอะนะครับ เยอะมาก ผมว่าสักพักเดี๋ยวมีงานแบบ มีแบบเป็นงานแบบไหว้ เอาเงินมาไหว้แลกกับพวก buff วิ่งเร็วอย่างเงี้ย <laughs> buff วิ่งเร็ว buff เลือดอย่างเงี้ย ไอ้ buff เลือดไม่จำเป็นหรอกมั้ง buff วิ่งเร็วอย่างเงี้ยแบบวิ่งเร็วขึ้น ทำงานได้เงินเยอะขึ้นแบบเอาของมาเซ่นไหว้แบบตรงนู้นมันจะมีจุด ตรงนู้นมันจะมีจุดที่ให้เหมือนจะไหว้ได้ แต่ก็ไม่รู้นะไหว้ได้ไหมเนี่ย ประมาณนี้เลย สักพักเดี๋ยวเอาแบบมาไหว้ เอาของมาไหว้เงี้ย ได้ buff วิ่งเร็ว ได้ buff เงินคูณ 2เงี้ยแบบ 1 นาทีอะไรพวกเนี้ย <laughs> งานต่อไปนะครับ จะอยู่แถวๆตรงนี้ครับ ไม่ต้องขึ้นเขามาแบบผมก็ได้นะ นี่ครับ ให้เดินมาตรงนี้นะครับ เดินตามทางมาครับ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเดินขึ้นเขาครับ ผมอ้อมนะ เพราะว่าผมจะพามาตรงจกปูน จกปูนก่อนนะ ที่จริงผมจะพาไปทุ่งนาก่อนนะ แต่ว่าพามาจกปูนก่อนก็ได้ ตรงนี้ครับจะเป็นจุดจกปูนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีอยู่ 2 จุดนะครับ ไม่รู้มันจะเป็นอาชีพดำไหมครับ งานดำไหมนะ เพราะ map roleplay อื่นอะบาง map นะครับ แบบอย่างเช่นแบบมันจะมีงานที่แบบเป็นงานของแบบโจรนะครับ แบบขโมยอย่างเงี้ย เราจะขึ้นด้านบนหัวนะครับ เราจะขึ้นว่าเราเป็นโจรนะครับ ประมาณ 1 นาทีไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้ละ ไม่ได้นาน มันก็จะมีอาชีพเป็นตำรวจนะครับ ตำรวจก็จะมาจับ พอตำรวจจับได้ก็จะได้เงินครับ ถ้าโจรหนีได้ก็จะได้เงินไปครับ แต่ถ้าโดนจับเราก็จะโดนยึดเงินเข้าไปยึดเงินนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นแหละ คล้ายๆแบบ GTA 5M ครับ แต่นี่ มันจะเหมือนเป็นจะไปเหมือนแบบ roleplay อีกแบบนึงนะครับ ช่างมันเถอะ จะใช้เวลานานมากครับ จกปูน ซึ่งมันใช้เวลานานมากครับ แต่ได้เงินเยอะนะครับ เยอะ ผมสังเกตเพลง แมปมีเสียงด้วยนะแต่ผมเบาไว้ ผมไม่ได้ยิน มันจกนานมากครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ มาจกปูนอ่ะ มันได้เงินน้อยนะครับ ไม่คุ้มเนี่ย300 บาทนะครับ มันได้เงินน้อยมากครับ แค่300ครับ แต่จกโคตรนาน เฮ้ย แป๊บเดียวผมมี 3,000 แล้ว ทำไมตรงนี้มันตะปั๊มเยอะจังเนี่ย โอเค ต่อไปครับ เป็นงานต่อไปนะครับ เป็นเกี่ยวข้าวกัน เนี่ยครับ มาตรงนี้ครับ มันจะมีทางเป็นแบบดินนะครับ ลูกรัง เป็นดิน ดินจริงๆครับ ดินโคลนเลยครับ นี่ มันจะมีถ้ำ2ที่ใช่ไหม ที่เดียว นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่เกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวสมุนไพร ทำงานเร็วครับ แป๊บเดียวครับ ได้เงินครั้งละ25 บาท ซึ่งคุ้มครับ ผมคิดว่างานเนี้ย คุ้มมากครับ มันไม่ใช่ข้าวเว้ย มันคือใบสีเขียว ผมรู้สึกว่าคุ้มนะครับ แต่มันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ผมเกี่ยวไปแล้วนะ ผมเก็บข้าวแล้วนี่ นี่ไง กีมันไม่ยอมได้ จะได้25 บาทนะครับ แต่มันทำไวนะครับ ซึ่งจะได้เงินเยอะกว่าปูนแน่นอน ปูนนี่ทำนานครับ กว่าจะจกได้ครับ เสียเวลามาก แต่และก็ได้เงินน้อยด้วยครับ ผมก็เลยให้แนะนำมาแบบเกี่ยวข้าวนะครับ ถ้าจะหาเงินจริงนะ แมปก็ยังไม่มีอะไรมากครับ ต้องรออัปเดตนะ นี่ครับ มีดอกกุหลาบ500ด้วย โรส นี่ นี่ครับ มีบอกหมดนะ ใบสีเขียว25ครับ ปูน300ครับ คริสตัล400 บาทนะ มีคริสตัลด้วยเหรอ มีไข่110ครับ อุ๊ย คริสตัลน่าจะเก็บนานนะ ดูทรง โอเค งั้นเราไปหาที่เก็บคริสตัลกัน โอ้ เหมือนผมจะเจอแล้วครับ มันจะอยู่จุดเกิดเลยไหมเนี่ย ใช่ไหม ตรงนี้เป็นจุดเกิดปะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ป่ะ ใช่ใช่ ตรงนี้เป็นจุดเกิดครับ เนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงหน้าจุดเกิดเลย มันเป็นถ้ำหรือเปล่า หรือเราคิดไปเองครับ เดินตรงมาได้เลย เพลงนี้เราสามารถหา ID เพลงมาใส่ได้นะครับ ถ้าถามว่า ID เพลงหาไหนก็หาจาก YouTube เลยครับ แต่ผมไม่รู้ที่สร้างมันนะ โอ้ เป็นถ้ำ ผมว่าเขาน่าจะทำแบบเป็นร้านค้าขายเนี่ยนะ คบเพลิงนะ มันค่อนข้างมืดเลย อุ้ย อุ้ย ต้องว่ายน้ำเว้ย แสดงว่าต้องขึ้นไปเก็บด้านบนแน่เลยนี่ น้ำลึกตรงนี้ ใช่ ผมว่างั้นแหละ มันต้องขึ้นไปเก็บเว้ย แต่มันโดดไม่ถึงไง มันโดดไม่ถึงไง อันนี้มันคริสตัลที่ต้องเก็บใช่ไหมเนี่ย หรือไงวะ หรือยังไง หรือเราคิดไปเอง ปึ๊บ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  เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้นะ อันนี้ของปลอม แล้วมันเก็บคริสตัลตรงไหนครับเนี่ย อ๋อ นู่นไง นู่นคริสตัลคริสตัลใช่ใช่ใช่ผมลืมบอกครับ map นี้เป็น map ของป้างนะครับ แบบคุณป้างครับ เป็น หนึ่งในผู้สร้างTOA กับ Latex นะครับ นี่ใช่ไหมเออ นี่ไง โอ้โหเก็บค่อนข้างนานนะครับ ใครแบบอยากแบบ AFK นะครับ ผมแนะนำให้เก็บแบบจกปูน ขุดแร่ครับ ขุดคริสตัลนะครับ จะคุ้มกว่านะครับ ที่จริง AFK อ่ะ ถ้าอยากได้เร็วๆนะ อยากได้เร็วๆนะแบบเงินเร็วๆอ่ะ ไป AFK เอาเกี่ยวข้าว แต่ถ้าอยากแบบ ยังไงอ่ะ พูดยังไงดี อุ๊ย โอ้โห เผลอปล่อยมือ AFK แบบ นานๆครับ ไม่เน้นเงินอ่ะ เน้นแบบ เออ เอาเงินเยอะๆอะ ช้าแต่ได้เงินเยอะ เร็วแต่ได้เงินเยอะกว่านะ อันนี้ช้าแต่ได้เงินเยอะแบบ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินอยู่แล้ว ก็มาพวกจกปูน จกเพชร จกคริสตัลนะครับ ผมว่าในอนาคตพวกคริสตัลพวก ปูนพวกเนี้ยอาจจะเอาไปทำอะไรได้นะครับ เพราะว่ามันจกช้ามากครับ มันจกช้ามากๆ ซึ่งถ้าจกช้าอย่างนี้คนเขาก็ไม่มาจกหรอกครับ ไม่มาแบบ ไม่มาตีคริสตัลไม่หาคริสตัลหรอกครับ 400 เขาไม่มาหาหรอกเพราะมันเสียเวลามากครับ มันนาน เพราะว่าในอนาคตอ่ะ น่าจะแบบ มี พวกแบบพอมาขุดคริสตัลเงี้ยเราได้คริสตัลมาหนึ่งอัน เอาไปแบบซื้อของได้เงี้ย เอาแบบไป craft เป็นของไปซื้อเป็นของเงี้ย อาจจะทำได้นะ ไม่รู้นะ อันนี้ผมเดาๆไว้ก่อนนะ แต่ผมคิดว่าเนี่ยในอนาคตน่าจะมีเป็นเก็บผลไม้ครับ เก็บกล้วย ผมเห็น spoil มาอยู่นิดหน่อย ซึ่ง ผมคิดว่าน่าสนใจมากนะ อุ๊ย ผมออกมาได้ด้วย มีทางให้ออก ได้เวลาสำรวจ map แล้ว ถ้าตกไปเป็นไงวะเนี่ย อุ๊ย เสียวตกเว้ย รีตัวได้ไหม ได้ได้ได้ เออ นี่แหละ เผื่อติดบั๊กไง จะได้รีตัว โอเค แมปก็มีเท่านี้นะครับ ต้องรอรุ่นแบบตัวเต็ม ต้องรอตัวเต็มนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องรอไปก่อน ผมว่าในอนาคตอ่ะ มันต้องทำได้เว้ย ผมคิดว่าในอนาคตน่าจะต้องมีตกปลาด้วยแหละ น่าจะมีนะ ต้องมี เพราะน้ำมันเยอะมากเห็นไหมล่ะ ในอนาคตน่าจะเป็น อาจจะเป็นแบบที่ผมพูดนะ อาจจะนะ ผมแค่เดานะ เพราะว่า ปูนกับคริสตัลอ่ะ มันใช้เวลานานมากครับ ซึ่งมันไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้ม ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ไม่คุ้มยังไง เพราะว่า สมุนไพรนะครับ สมุนไพรใบเขียวเนี่ย มันเก็บได้ไวครับ เก็บเกี่ยว มันเป็นข้าวหรือสมุนไพรมันเป็นทุ่งนานะเป็นข้าว มันเกี่ยวข้าวได้ไวกว่าครับแป๊บเดียวนะครับได้เงิน25 25 25ครับ แป๊บเดียวนะครับ ได้เกือบเป็นพันแล้วนะครับ มันเร็วกว่า เร็วกว่าพวกปูนคริสตัลเยอะครับคริสตัลได้เงินเยอะจริงครับ แต่มันช้านะครับจำไว้นะมันช้านะครับ เขาอาจจะแบบให้แบบในอนาคตอะสร้างอาจจะอัปเดตมาแบบพูดยังไงดี สามารถเอาแบบคริสตัลที่เราแบบไปตีไปขุดกันปูนที่เราไปจกอย่างเงี้ย เอาไปแบบ ไปแลกเป็นของนี้ก็ได้ ไปแลกเป็นของแบบอีเวนต์ไม่ก็แบบเป็นแลกเป็นของที่เอามาใช้ใน map ได้อะ เออ อาจไม่แน่อาจจะแบบเอาไปแลกเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยแบบทำให้จกปูนไวขึ้น ขุดคริสตัลเร็วขึ้นแบบ pickaxe เงี้ยขุดคริสตัลไว ไม่ก็เอาไปแลกแบบเป็นที่เกี่ยวข้าวเงี้ยเกี่ยวข้าวไวขึ้นอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้ เออใครจะไปรู้ครับเดาๆไว้ก่อนนะ ก็มันไปได้หลายทางแหละครับ โอเคครับก็จบคลิปเท่านี้นะครับ ใครอยากมาเล่นนะครับ ผมจะทิ้งลิ้งแมปไว้ใต้ล่างนะครับ ไม่ก็พิมพ์ค้นหาครับทุ่งนาซิตี้ภาษาไทยนะครับ ชื่อภาษาไทยเลย ทุ่งนาซิตี้ Beta นะครับ BETA เอ๊ะหรือ TE ไม่รู้นะครับ Beta นะครับ ก็ goodbye ครับ เจอกันนะครับ คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีอะไรเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังนะครับ